สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเอก็จะไปแจกแหนมเอ็นข้อไก่ที่พี่นุ่มนวลสั่งมา 50 ถุงนะฮะ เอามาแจกทีมงานสาวน้อย น้องๆ หรือทีมงานทุกคนที่อยู่บ้านพักตอนนี้นะฮะ 50 ถุง เดี๋ยวจะไปตะเวนแจกแล้วก็ไปแจกไทยบ้านด้วยบางคน
ใช่ครับ เนื่องในวันเกิดของแฟนพี่นิ่มนวล
แฟนของพี่นิ่มนวล
นะครับ
ทำบุญนะฮะอุดหนุนแหนมบ้านดาว ก็จะไปแจกร้านค้าหรือไปแจกคนไทยบ้านบ้านแพงนี่นะฮะที่ว่าไปแจกแม่อีกคนหนึ่งมันคือแม่นาเนาะที่เราที่คอยดูแลบ้านหลังนี้ให้โดยชาย
ที่คอยดูแลบ้านให้เวลาเราออกงานเป็นคนดูแลเจ็ดปัดกวาดเช็ดถูให้
เวลาเราออกงาน เดี๋ยวเราจะไปตะเวนแจกหมดเลยเราจะไปตะเวนแจกเอ้ยตะเวนแจก
ตะเวนแจก
ของบางแพนเดนเซอร์ด้วยทั้งหมดตอนนี้มี 45 ถุงเหลือ5ถุงพวกนี้จะทอดไปให้ผู้ใหญ่บ้านมานะชัยกับคุณแม่สุภาพกินอีก 5 ถุง
อ๋อโอเคนี่ครับ
เดี๋ยวหาแมส
ของที่เตรียมแพ็คไปส่งนะไปแจกนะครับผม ไปเดี๋ยวเอาแมสก่อน แมสมันอยู่ไหนวะเอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปตะเวนแจกนี่ทั้งหมดเลย คุณพี่ปอ คุณพี่ปอก็จะมีพี่ปอก้าพี่เอกต้นเก๋
พระเอก พระเอกต้นน้องเก๋
เอโกสุม รถเมย์เนี่ยค่ะ
คนที่อยู่จัดทางนู้นก็เราก็จะถ้าเขาเอาอันนี้แหละไปฝากเพื่อน
ทางโน้น แดนเซอร์อยู่ในบ้านพัก อันนี้พี่ลำพันธ์ อันนี้แม่โดม อันนี้ร้านฟ้าใส
แม่นาร้านฟ้าใสร้านค้า
ร้านค้าอันนี้แม่ที่อยู่เฝ้าบ้านให้
ร้านประจำ
แล้วก็เหลืออยู่ในตู้แข็งก็จะเป็นของพรุ่งนี้ก็จะเป็นของคุณแม่สุภาพกับของผู้ใหญ่มานะชัยนามวงศา
เพิ่นจมมาเพิ่นอยากว่าสันมาบ่ถอดไปกินจักเทื่อสันว่า
เพื่อนอยากกิน นี่แหละค่ะเดี๋ยวตัวเองจะเอานี้ไปแจกก่อนตะเวนแจกรอบบ้านแพงกระเตงไปเลยพี่น้อง เนี่ย
ไปตอนสั้นๆกลับไปเจอกันอยู่บ้านพักเลยก็ได้ครับเพราะว่าครูเอเป็นคนถือผมเป็นคนขับรถบ่มีไผถ่ายรูปให้ถ่ายกล้องให้
แมน เดี๋ยวสิไปอันพอกันอยู่บ้านพักเลย
โอเคครับผม
ไปถึงแล้วบ้านพักไกลมาก โอ้โหเกลี้ยงเลยอ่ะ
ดูสะอาดตาไหม
ดูสะอาดตา
เหมือนเข้ามาล่าท้าผีอยู่นะ
เหมือนนะกระเทย
เออต้องเสียงดังใส่
กระเทยโอ้ยกระเทยแก่ยืนอยู่ตรงนั้น
ใครอะ
นู่นน่ะกระเทยแก่เกงเหลืองกระเทย
เขาเรียกเกย์เขาไม่ได้เรียกกระเทยแก่
เกแก่อันนี้เจ๊ปอนคุมเฮ้ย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 
อะไรอะ
หัวหลกหัวหลก
ใครหัวหลก
หัวหลก
ไม่แค่เห็นแค่เงาหัว
กูเห็นเงาก็รู้แล้ว
เรียกแย่ออกมา
อยู่กันกี่คนอ่ะพี่ปออยู่นี่
นี่อย่าโป๊นะ
แค่นี้แหละนอกนั้นกลับหมดแล้ว
อ๋อ
อย่าโป๊นะ
เอา ของแดนเซอร์เอาไป
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อันนี้
ค่ะ
อันนี้ของปออยู่นี่
ตอนนี้อยู่บ้านพักกันสักคน
เหลือแค่นี้แหละครับพี่
เหลือเท่านี้แหละ
เหลืออยู่แค่นี้ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ เหลือกันอยู่สำนีครับผมเรื่องนอนใหญ่ๆกันเลยครับฮะ
เอารูปนั้นลงเลย
หัวไปไหนแล้ว
อัปมงคล
เอา ดูสิ ว้า
พี่เอ๋ผมแม่ผมยาวมาก
อันนี้ของพี่นิ่มนวลนะครับผมเอาไปนำนวล
ของใครคะ ขอบคุณนะคะ
เอาขอบคุณพี่นิ่มนวลด้วย
ได้เสิร์ฟ วันนี้วันเกิด
ขอบคุณนะคะ
วันพรุ่งนี้วันเกิด
พรุ่งนี้วันเกิดแฟนแก
แฟนแก
เลยมาเลี้ยง
ขอบคุณนะคะ กินกับแก้มแล้วเอา
น่ะ
เอาแรงอยู่นะ
เอาแรงอยู่นะ
อะไรอยู่นะ
ถ้ากันได้ยังกิน
เข้ากระถางทูบไปตั้งไว้
นี่ผัดไก่
ปักตั้งปักไว้เลย
จะเสียบให้
ไก่ผัดขิงแม่กินไหม
ก็ทอดไว้อย่างละครึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ทอดอีกครึ่งหนึ่ง นะคะ
ขอบคุณนะคะ
อีโนตเอาไปล้างแล้วเขียวเต็มกระถาง
เดี๋ยวมีอะไรจะบอก
ว่าไงนี่ รออยู่บ้านน่ะรอ
เขาอ่านแมวล่าวันนี้เสร็จใช่ไหม
อืม
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับแม่ภาพ
เรื่อง
หนังไก่ทอด
เราไลฟ์สดขายเสื้อผ้าที่เราคุยกัน
อ๋อ
ก็ให้พวกกระเทยเดี๋ยวถ้าไม่กลับก็อยู่ช่วย
ไม่แล้วครับช่วงเย็น แล้วก็ส่ง
ก็จะกลับบ้านกลับตอนเย็นก็ได้
เหรอ
ไม่ไปกลับไปเอาของเฉย
บ้านเราเคลียร์ก่อนว่าเราพร้อมวันไหนเราก็เอาเลย
เออเออเออ ใช่
ไปเช็คดูไปดูของไง
ถ้าใครไม่กลับบ้านก็อยู่เดี๋ยวก็ให้ไปช่วยโน่นพอได้5ได้10เนาะ
ครับผม
ไปเช็คดูของ
กลับไม่ได้
ชุดในโกดังเหรอ
กลับไม่ได้
เออไม่ต้องกลับเดี๋ยวไปซื้อ
กลับไม่ได้กลับไม่ได้แต่แม่จะไปส่งจะไปเอาของกินมา
เออไปรื้อชุดแล้วก็ขายไลฟ์สดขายไงชุดแดนเซอร์เก่า
อ๋อ
เพราะว่าเคยคุยกับแม่ไปแล้ว
ๆชุดละนู่นนี่นั่น
เออไม่เอาเดี๋ยวติด
ที่โกดังโน้น
ลืม
โอ้ยมีหุ่นแล้วหุ่นต้องดูหุ่นด้วยเนี่ย
อะไรนะ โอ้โห
หุ่นเห็นไหม
โอ้
โอ้โห
เห็นนะ เห็นไหมหุ่น
มีผมด้วยงงมาก
ทำอะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
หุ่นไง
แล้วเนี่ยอยู่ในกรงไงเหมือนลิงเอากินคองเลยอีดอก
โอเค
แล้วทำอะไรน่ะทอดอะไร
ทอดไก่
ทอดไก่
เดี๋ยวมันเน่าไงแม่
มีกลิ่นแล้ว
ไก่หยก
รีบทำให้มันหมด
ไก่หยกไก่หยกอ่ะทอด
โยก
ตะลุโตนเนาะ
โยกโยก
มันชิฟูปะ
ไม่ฟูไม่ฟูไม่ใส่ไปเลย
ไปเบิ่งว่า
โอ้ยกระทะแบบง่ายสิว่าย่านหยัง
เป็นเฮ็ดหยังกิน อันนี้มักไปเนี่ย
มาแล้ว
ป้ากินไม่ขอบ
แบบสีมันเปลี่ยน
4 โมงพรุ่งนี้
แล้วก็ คุยตอนไหนก็
นี่เมนูทอดมันนี่เลย
คุยตอนไหน
เมนูไก่ทอดนะครับไก่ผัดขิง
เราไปคุยกับนางให้รู้เรื่องก่อนคุยงานเสร็จก็ไปธุระกันให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาทำ
โอเคครับอันนี้
ก่อนเที่ยงก็แล้วกันประมาณ10 โมง 11 โมง
เราไปแจกทางไหนต่อเราจะไปไหนต่อ
อันนี้เราก็จะไปอันนี้พี่ปอมาแล้วถึงที่เพราะคุมพี่ปอมีพระเอกก็มีเก๋มีอุ๋ย
ใช่
มีอะไรนะ
แฟนตลอด
รถเมย์อีกอะไรอีกก็นะคุมนั้น
เออ
แล้วก็จะเป็นบ้านพี่ลำพันธ์บ้านแม่นา
โน้ตเอาไว้ในห้องโน้ต
บ้านฟ้าใสไม่มาไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยเอาให้
อ่ะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาให้
นะฮะไป
ไปไหนต่อ
เราก็จะไปบ้าน
พี่ลำพันธ์ก่อน
พี่ลำพันธ์ก่อน
ไปพอกันบ้านพี่ลำพันธ์อ่ะ
บ้านปลาร้าปากแดงหรือบ้านป่าอำนาจหัวหน้าแผนกจอ LED
อืม
นี่
เจ้าของบ้านอยู่บ่เนาะนี่เนาะ
โอ้ปลาปลาร้า
ปลา
คือหลายแท้
คางปลาแดก
ข้างปลาแดกเพลิน ปลาสะออนข้างปลาแดกแท้
ค่อยเมียนเฮียนค่อยพก ค่อย
โอ้
สะออนข้างปลาแดกแท้
ทำความ ค่อยทำงานบ้านสวัสดี
นี่แหละพี่น้องบ้านปลาร้าปากแดงของแท้
<laughs>
สวัสดีค่ะยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
ปลา
เฮียนเฮียน
ขายดีขายดีเนาะปลาไปไหนอ่ะ
เข้าไปแล้วเมื่อกี้นี่
ไปนู่นแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ใช่ อันนี้คือ
อันนี้
ค่ะ
แหนมเอ็นข้อไก่
ค่ะ แหนมเอ็นข้อไก่
จากพี่นิ่มนวล
อ๋อ
เป็น FC ของเราแล้วก็ช่วยอุดหนุน
บ้านดาว
บ้านดาวเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดแฟนของแฟนแก
อ๋อ อ๋อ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 
เลี้ยงน้องๆทีมงานแดนเซอร์ร้องเลี้ยงหมดเลย
โอ
50 ถุ
้
50 ถุง
ง
โอ้อันนี้คือเอามาฝาก
เอามา
เอามา
ป้า
ฝากพี่ลำพันธ์ด้วย
ฝาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นิ่มนวล
ฝากป่าด้วย พี่นิ่มนวล
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณครูเอด้วยขอบคุณเอฟด้วย
อันฝากอีกนิดนึง
ขอบคุณครับ
ได้
อวยพรวันเกิดหน่อย
สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเฮงเฮงเฮงเลยรวยรวยล้วนฟ้าเลยขอบ
อยู่เมืองนอก
<laughs> รวยแล้วก็รวย
คุณมาก
USA
ไปอีก
รวยแล้วก็รวยหลายๆเลย
ค่ะ
แม่
แมน
เด้อค่ะเด้
ครับ
ค่ะ
อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณอีกเทื่อ
ค่
ครับ
นึงค่ะ
ะ
ผม
เรื่องสภาพดูค่ะเนี่ย
<laughs>
ทำงานบ้านยังไม่เสร็จเลยแพ็คของยังไม่เสร็จ
คักเนาะคักเนาะคักเนาะคัง
ป้าดมันน่ะข้างประแดกเพิ่ง
ใช่
ข้างประแดกเพลิน
สั่งมาอีกอันนี้เตรียม นั่นแหละ
ยำทรง
เตรียม
ถ้าต่างประเทศสนใจก็สั่งได้นะครับ
อ๋อ สั่งได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ส่งนอกส่งต่างประเทศพร้อม
ค่ะเฟซอะไรคะ
ลำพันเหลาหยงค่ะ
ค่ะทักมาเฟซนี้ได้เลย
ทักมาเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับ
ได้เลยโอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไปไหนต่อ
ส่งหมดทั่วประเทศทั่วโลกส่งเบิร์ดนี่ส่งทุกอย่างทุกแนวส่งเบิร์ด
ค่ะ
ไปไหนต่อ
เฮงๆรวยๆนะคะ
ปนี้ คราวนี้เราจะไปแม่โดม
เออไป
ไปแม่ลงต่อใช่ไหมคะ
ไปแม่โดมต่อ
ลงต่อ
ไปขอบคุณมากค่ะ
เดินสายเดินทัวร์
เดินสายแจก
ขออนุญาตไปทำงานบ้าน
โอเคครับ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ไป
ถึงแล้วค่ะ บ้านกระเทยเท่าโดมน้อยผ้าไทย
<laughs>
กระเทยเท่าโดมน้อยผ้าไทย ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเพราะเป็นกระเทยเท่าโดมน้อยผ้าไทย
เอาไปว่าพี่น้องว่าเรากำลังเห็นอย่างนั้นลกหนวด
ลบหนวดไปเฮ้ย ไม่โดม
น้องซาร่า
คืองามแท้โดมเอ้ย
แม่ทางนู้น
ฮะ
<laughs> ทางนู้น
ต่างกันแท้
นั่งหนีบหนวดอยู่
ปิดก่อนได้ไหม อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับอีกุ้งอีกุ้งอยู่ข้างใน
ไอโก้พายไฟฟ้าใส่ไม่เปิดล่ะ
อ่ะก็ให้กุ้งฝากกับพี่กุ้งก็ได้เอาต้องไปทางนู้น
เอามานี่ออกมานี่เลย
โอ้ฟ้าใส่
อ่ะ ของ อ่ะ2 ถุง
ของใครอ่ะ
จากพี่นิ่มนวล
พี่นิ่มนวล
พรุ่งนี้มันเกิดแฟนแกอ่ะอวยพรแกหน่อย
อ๋อวันเกิดแฟนพี่นิ่มนวลใช่
อ่ะฝากให้พระใส
ใช่ค่ะ
ไหม ขอ
เดี๋ยววิ่งไปให้
ให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณหลายๆ
<laughs>
อะไร
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปบ้านแม่นาอยู่ป่ะไม่รู้
อยู่พ่ออยู่
โอเคจ้า
เมื่อกี้พ่อกับข้าวมาส่ง
นี่ให้แม่นา3 ถุง
อันนี้ให้พี่กุ้งฝากไว้ให้เออ
ฝากไปแล้วนั่นให้ฟ้าใส
โอเคเดี๋ยววิ่งไปให้เพราะว่าแกกินข้าวอยู่หลังบ้าน
โอเค เอาที่ทอดใช้เวลาทอดนานมากเลยนะเนี่ย
เอาลาบปลามาด้วย
ไม่ใช่เผื่อพรุ่งนี้ไงให้ยายกินยายยัง
อ๋อโอเค
เอาลาบปลามาด้วยนะ
ไม่สบายอยู่ยายกินหมูไง
โอเค
ซื้อมาลาปลามาด้วย
ไปแล้วยาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ไปต่อ
นี่แหละบ้านกระเทย กระเทยเท่าโดมน้อยผ้าไทย เท่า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 จะว่าตั้งแต่ว่าจะไหน
แม่บูลลี่นะเนี่ย
ฮะ ไม่พูดเฉยๆ ฮะได้ยินอยู่สิ โอ้ยดอก
ไปบ้านแม่นาต่อ
ไป บ้าน แม่นาที่ปลูกที่ดูแล
บ้านดูเลย
บ้านให้เรากับบ้านแม่โดม
ใช่ แกอยู่ไหนเนี่ย นอนแล้วผู้เฒ่าแล้วก็นอนตะเวน
แม่ก็ไปบ้านไหนไม่รู้
เอาเหรอแกไม่อยู่
แม่ไม่อยู่อันนี้หลานแกอยู่ให้หลานแก
อันนี้ฝากกับร้านมาก็ได้
เอาหามเอา ตาดิ
ตาลอกไม่น่าหรอกครับ
เอาบอกให้แม่ทอดเด้อมีตู้เย็นแช่บ่ โอเคครับ
โอเค
ครับ อยู่ผู้เดียวที่เนี่ย ป้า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 
ไม่แผน ก่อนแม่อสมเวลาเรียกมากินข้าวมาไหม
ไม่มา
แต่ถ้าเรียกมาเอาตังค์
มา
เดี๋ยวตอนนี้รอเดี๋ยวรอดูว่าท่านโทรไปเอาตังค์จะมาไวไหม
มาเดี๋ยวก็มา
เนี่ยเรียกมากินข้าว
เฮ้ยอ๋ออาจจะอัดแมวล่าอยู่หรือเปล่าอาจจะมาตอนดึก
โอ้ใช่หรือเปล่าใช่ไหม
มันน่าจะมาดึกน่าจะมาดึก
โอเคโอเคหรือจะเป็นเซอร์ไพรส์เป็นมาลัย
มาอัดแมวล่าอยู่ มาอะไรให้นางเอาไหม
แมวล่าเอาไหม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้ใครจะไปแลกตังค์ <laughs> กอล์ฟ
ก๊อฟ ไม่เดี๋ยวเราไปกดให้นางแล้วเราค่อยทำแล้วเราค่อยไป
โอเคโอเค
เรากินข้าวก่อนเราค่อยไป
ได้ได้ได้
โอเค
ครับมื้อนี้นะฮะกสิมา ให้มาแจกเงินนะครับเป็นเงิน ทีพีนิ่มนวลนะครับเพื่อนฝากมาให้ทีมงานบันดาวนะครับผม คนละ 1,000 บาทแน่ มา
อะไรอ่ะดูสิแวบๆนึง
อะไร
เรากำลังดูแมวล่าอยู่แวบๆนีน่า
<laughs> แวบๆถ้าเห็นอันนี้จะแวบกว่า
แวบอะไรอ่ะไม่มาเลย <laughs> ไม่แวบแล้วเนี้ย
อันนี้เหมือนเตรียมกันมาเหมือนรู้เลย
รู้อะไรอ่ะ
รู้ว่าจะได้เงินแล้วก็พากันมายืนรออยู่เนี่ย
อ่ะ
เขาเรียกเอ็นมา
อะไรนะ
เขาเรียกเอ็นมา
งั้นแอนไม่ได้แล้วไป
อ่ะก็มาถือกล้องก่อน
ไป แอนไป
อันนี้ให้แม่ก่อนอันนี้พี่นิ่มนวลฝากมาคนละ 1,000 บา
อ๋ออีกแล้ว
ท
โอ้ย
อันให้แม่ก่อนคนแรกก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นิ่มนวลค่ะ
ให้สมาชิกทีมงานบ้านดาวทุกคนนะครับผม
โอ้ย อุดหนุนแหนมเลยก็ยังให้ติปอันนี้ไว้ค่ากับข้าวเนาะโอ้ย
คนต่อไป
หมดเลยเหรอ
ทุกคนค่ะในทีมงานบ้านดาวเดี๋ยวนี่คือใครอ่ะ
ปาด ใครอ่ะหนูเป็นใครอ่ะ
หนูเป็นใครอ่ะ
คนสวยค่ะ
ฮะเป็นใครนะ
คนสวย
ไม่ได้ละมา
ไปไม่ได้แล้วอ่ะขอบคุณพี่นิ่มนวลหนูขอบคุณหน้ากล้อง
ขอบคุณค่ะ
คนเลยนะ
คนสวย
อันนี้คนซวยนะที่มาเนี่ยเดินมา
อ่ะแล้วนี่คนอะไรอ่ะ
คนซวย
อ่ะ
ขอบคุณพี่นิ่มนวลนะคะ
มีไม่เห็นฟันพี่นิ่มนวลบอก
อวยพรก่อนอวยพรแฟนพี่นิ่มนวลแล้วพี่นิ่มนวลก่อน
อวยพรอ่อนหวาน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่นิ่มนวลเด้อ
แล้วขอยิ้มหนึ่งครั้ง
หรือกันเรื่องงานเพศ ขอบคุณค่ะ
โอเค เอา
สวยจริงแอนเอ้ยแหมกล้าเป็นแอน
แต่วันนี้สมาชิกบ้านดาวตอนนี้กลับบ้านไปแล้วหนึ่งคน
โอ้
เดี๋ยวจะโอนไปให้ตามหลัง
โอ้ลูกนี่เป็นค่ารถกลับอุบล
มาอันนี้ ของทันยศของทันยศได้แล้วขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่นิ่มนวลนะฮะ
ขอขอบพระคุณนะฮะพี่นิ่มนวลแล้วก็
ขอให้พี่นิ่มนวลและแฟนพี่นิ่มนวลมีแต่ความสุขนะครับผม
มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำร่ำรวยๆรวยอยู่แล้วขอให้รวยขึ้นไปอีก
รวยเข้าไปอีกมาดิ
นะฮะผมอ่ะคน
แต่ที่สำคัญคือการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐ
ใช่
ไม่ขอเรื่องก่อนเรื่องคือโรคภัยคือไม่ให้มีเลยอันนี้ แล้วเดี๋ยว เราจะไปสัมภาษณ์อีกหนึ่งคน
เราจะไปตอนนี้เขากำลังอัดรายการเมื่อไหร่อยู่เขาจะไป
เราจะไปเซอร์ไพรส์อยู่ที่นู่นเลยเขาไม่รู้ตัวน่ะ
โอเค เรากำลังดูรายการเมื่อไหร่มา
นี่
ให้มือกล่องก่อน ลูกกอล์ฟมาเอาแม่ให้มอบให้น้องลูกกอล์ฟหน่อย เก็บไว้เลยไหม
คนละครึ่งไหม
อ่ะอวยพรพี่นิ่มนวลหน่อย
ขอบคุณพี่นิ่มนวลนะคะ
แต่งหน้า
วันนี้โดนแกง
ขอให้ <laughs> โดดแกงวันนี้ขอให้แฟนพี่นิ่มนวลและพี่นิ่มนวลมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยรวยรวยแล้วรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
<laughs> โอเคเราจะไปบ้านนะบ้านพักเลยไหม
เราจะไปบ้านนู่น
เออบ้านเบืองโอเค
บ้านริมบึง เพื่อเราจะไปสะพายปุกลุก ไปสะพายปุกลุกเดี๋ยวเราจะไป ตอนนี้ปุกลุกยังไม่ได้เข้ารายการเข้าไปแล้วออกมาแล้วเพราะตอนนี้เข้ารังเต้ยอยู่
ยังใช่ไหม โอเคโอเคไปงั้นเราไปบ้านริมบึงกัน
โอเค ถูกก่อน
ทำอะไรกันอ่ะ
หายัง
มาแล้ว
มาแล้วพี่น้องพอดีไม่เอาสองวันนั้นพูด
โอ้ยที่มันเป็นสุดลิง อยู่ห้องสู้นั่นละหาไว้แล้วสิกูเรียนอัน ท้ายค่ำแล้วเรากูขี่มอไซค์ไปเอาหาไปทากู โอ้ยห้องนั่นแหม
<laughs>
มีสุดลิงมีเขาเอามาเล่นอยู่มือนั่นน่ะมือเขาอันประกวดอันนั่งงามอย่างเขาเอามาเล่นอยู่นั่นน่ะย่างไปมือ
เอา
ใส่กับบ่ได้
พวกตำรวจโอ้ดูก็ตาม
จำพ่อ
แม่เป็นคนมอบให้
เฮ้ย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  เดี๋ยวอีกอย่างเนี่ย
ตาบอด
เป็นยัง
ตาบอด
<laughs>
เห็นหงบออะไรเนี่ย
บอ
งั้นกลับบ้านดีกว่า
ไปกลับบ้าน
ไม่เห็นมันบอ
ครูเอสวยจังเลย
ฮะเห็นหงบอเป็นอย่างเนี้ย
ครูเอ เงิน
เห็นไหม
เห็น
เอาคือเห็น
เมื่อกี้บอกว่าไม่เห็น
มันคิดว่า
<laughs>
อ้าว
อุปาดสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เศร้าหายบอแล้วบอ
เศร้าแล้ว ตาแก่งดีกระดอ
เอาพี่นิ่มนวล ให้ปุกลุก 1,000 บาท
ขอบคุณค่ะเป็นคาทอดเอ็นขวาไก่
เออแมน
เอาอวยพรเพื่อนแน่อวยพร
ไว้วันเนี่ยมือมาเกิด
ขอให้มีความสุขพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นวันเกิด
แฟนพี่นิ่มนวล
แฟนพี่นิ่มนวลขอให้โชคดีมีแฮงขอให้ร่ำร่ำรวย รวยแล้วก็ให้ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
พอ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
สวัสดีฮะ
จ้าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ แล้วใครจะไปเอาชุดให้หนูนี่
เอา
ยังไม่เลิกไปสุด
โอเคครับสำหรับ
เอาปะนี่ไปเดี๋ยวเราไป
เอาชุดให้ก่อน
เพราะว่าอยู่ตรงนี้เยอะไม่ได้มันน่ากลัวเดี๋ยวเราไป
ไป
เดี๋ยวก่อนไปฟาดวันทองปะเนี่ย
ป๊าด
วันทองปะเนี่ย
แม่ได้ตอนวันทองตอนประหารชีวิตหรือยัง
เดี๋ยวก่อนอื่นไม่สนใจมานี่นี่นะนี่เดี๋ยว
เอาน่ารัก
นี่หลานคอยมานี่ ดูสิ ดู ฟาด
เมื่อกี้ได้ฟังอยู่แวบๆกำลังร้องแวบๆอยู่
เมื่อกี้ได้ฟังแล้วแวบๆกำลังขับรถมาได้ฟังแวบๆฟาดคักเนาะคักเนาะ
<laughs>
คักเนาะท่านเนี่ยคักเนาะนั่น ผู้ใดแต่งให้นี่
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับพอดีว่าย้านติดลิขสิทธิ์เพลงครับตอนนี้เพลงก็ <laughs> กำลังร้องเพลงกันก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับวันนี้จากแหนมเอ็นข้อไก่จากพี่นิ่มนวลนะครับแล้วก็แจกเงินทีมงาน บ้านดาวทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบส่ำนี้นะครับสวัสดีครับผม